ลุงอันจะเฮ็ดหยังแต่โดนๆแล้ว สังกะสีเก่า
ปะสังกะสีรั่ว
ฮะ
ปะสังกะสี
ปลาสังกะสี <coughs> อันนี้สังกะสีที่ลื้อออกมาจากอันเก่าแม่นบ่มันมีหูดมันมีห้อยหูตะปูใส่เจ้าเฮ็ดจังได
แม่น ติดไว้มันรั่ว
ตีไฟไปมันหัว
ช่วยได้อยู่
ใส่หยังเอา อันนี้ติ
ใส่กาวติดสังกะสี
เขาเจ้าเอิ้นกาวตีสังกะสีติ
จักแหล้ว
<laughs>
ที่ปะสังกะสีเท่านั้นตั่ว
ที่ผาสังกะสีว่าซั่น
ปะ
นั่ง
ปะล้อรถบ่ได้
นั่งอยู่ใต้รางใต้รางเหล้าป้าแดด ใส่เบิ่ง เออ แจ่มเลยแจ่มเลย
เหนียวตัดบ่ได้ก็ฉีกเอา
อ๋อ กันฝนได้อยู่แม่นบ่
กันฝนได้อยู่
อืม สังกะสีเก่าที่เราเก็บไว้เราบ่ต้องเอาทิ้งแม่นบ่
ใช้ต่อได้อยู่
เอาอันนี้มาเอาอันนี้มาแปะเอาเนาะ ก็ดีเด้ล่ะลุงบ่ต้องไปซื้อใหม่
รีไซเคิลได้อยู่
ซื้อใหม่แพงกะดอ อืม
มันพอซ่อมได้อยู่
นี่ บ่ตัดเลยบ่เจ้า
บ่ตัดไปมันกาวติด มีดมันก็ เหนียวติดกันไปเบิดคือเก่า ฉีกเอาดีกว่า
สีกเอาดีกว่าซั่นลุงอันว่า
สะดวกกว่าอยู่
ไปเบิ่งดู พูดหมดใกล้สิหมดแล้วไปนั่นใกล้สิได้มุงไหมก่อ
เหลืออยู่สองแผ่น
<laughs> อย่าส่งไป <laughs> เออเนี่ยโอ้วิธีง่ายๆได้นี่เนาะ อืม นั่นหูมัน แดดก็ส่องแห้ง โอ้ยมีการเสร็จก่อนอย่างดีเฮ้ย
เดี๋ยวบ่ติด
เสร็จแล้วหู เสร็จขี้ฝุ่นออกก่อนแล้วก็ติดแปะติดแปะลงไปนี่หูหนึ่ง หูนี่ว่าท่านได้ติดเลยนี่
อืม ก็เว้นไปก่อน มันก็ใหญ่ แต่ว่าฝนก็บ่ลงดอก
อืม
รูน้อยน้อยแต่ก็ติด
แต่ก็ติดไว้ซื่อๆเนาะ เพื่อไว้เพื่อไว้
เผื่อมันขยาย
หูนี่ อืม เออ นะ ก็สิได้มุงแล้วล่ะวะนี่แม่นบ่ติดสังกะสีแล้วเจ้าก็สิมุงแม่นบ่
ติดแล้วก็มุงเลย
เดี๋ยวถ่ายของเทิงไว้ก่อน
ติดแล้วก็มุงเลย
ถ่ายนี่ <laughs> มันตอนเที่ยงเนาะแดดกำลังแห้งพอดีเลย อืม อัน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 กองญี่ปุ่น ติดไว้แล้วแล้วเหลือแต่อันอยู่นี่เออใกล้สิได้มุงแล้ว เมื่อจักมวนแล้วที่ซื้อมานั่น
ม้วนเดียวเหลือได้หน่อยๆนี่ล่ะ
พ่อบ่ล่ะ
เพราะว่ามันมีสองม้วน
โอ้พอดีพอดี เออเออ อืม
ถ้าบ่โลภมาก
ยังเลยนี่นี่หูหนึ่ง เสร็จไปนี่หูนี่
บ่บ่ติดดอกงูนี่มันมันมันคอกัน
โอ้มันกรอบขอบ
อันนี้ผมอยู่ใต้ ติดเบิ่งซื่อ
ติดแล้วก็ได้มุ้งพอดีแมันบ่
ติดแล้วก็มุงเลย
ติดแล้วก็มุ้งเลยโอเคซ้ำนี่ล่ะสันเดี๋ยวทำมาทายตอนมุ้งต่อ